สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็พบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ ในช่องมณฑาสไตล์วันนี้พี่มณฑามาเย็บเสื้อค่ะ จากเมื่อวันก่อนเราเย็บกางเกงไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้เรามาเย็บเสื้อคู่กันนะคะ เป็นชุดเซ็ตด้วยกันนะคะ กับกางเกงนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนนี้แล้วค่ะทุกคนนี่ ขั้นตอนปุ้นคอแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยพี่มณฑาก็จะยกให้เพื่อนๆชมกันนะคะวันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องค่ะ ก็เลยใช้อันนี้ตั้งนะ อาจจะ เอ่อ ไม่ค่อยจะเห็นชัดสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนค่ะ มานั่งเมาส์มอยกันก่อนสักนิดนึงนะคะ พี่มณฑา อยากหาเพื่อนคุยนะวันนี้ วันนี้หาเพื่อนคุยค่ะ นี่ นี่นี่ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ มองไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วยกให้ดูแล้วกัน ว่า มัน ไอ้นี่มันเตี้ยเนาะ ขาตั้งกล้องลืมอ่ะ ลืมหยิบมางงๆเหมือนกัน สมองเบลอๆ ลืมทุกอย่าง เนี่ยแล้วเราก็พับหัว ใส่ ใส่หู ใส่หู ใส่หูสำหรับ คล้องกระดุม เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะยกให้เพื่อนๆดูนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวพี่มณฑาจะรีดก่อนเนาะ รีดแล้วมา จะมาโชว์ให้เพื่อนๆดู พลิกออกมาก่อน เป็นเสื้อไหลล้ำนะคะ แขนพวง ไซส์ใหญ่ลูกค้าที่มันมีอยู่ว่าลูกค้าใส่ไม่ได้มันเล็ก ทีนี้ลูกค้าก็เลยทำใหม่ อ่า ที่มีอยู่มันสี่สิบสี่ อันนี้เป็นสี่สิบหกค่ะ สวยน่ารักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรีดเสร็จแล้วจะมายกให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ ไปรีดก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ ผ่าข้างแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นเซตนะคะ มีกางเกงด้วยเสื้อด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปใส่หุ่นให้เพื่อนๆดูกันนะ ชุดนี้นะคะ ไซส์สี่สิบหกของลูกค้า ส่วนกางเกงไซส์ใหญ่มากเลยค่ะ เอวถึงสามสิบแปดเลยนะคะ ไปชมในหุ่นกันเลย เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งแล้วนะคะ ตัวนี้ไซส์ สี่สิบหก ส่วนกางเกง สี่สิบแปด นะคะทุกคน อุ๊ยไม่ใช่ เสร็จพร้อมส่งแล้วนะคะ เสื้อตัวนี้ไซส์ สี่สิบหก เลยค่ะ แต่มีความยาวหน่อยนะคะ ลูกค้ามีหน้าท้องก็เลยตัดให้ยาวหน่อย ส่วนกางเกงเอวได้ถึง สามแปด สี่สิบ เลยนะคะ ตัวนี้เป็นขาห้าส่วนสวยมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นงานของทางร้านเราเองนะคะ เราตัดเย็บเองนะคะ ตัวนี้เป็นไหลล้ำๆแบบนี้นะคะ สวยงามแล้วก็คุ้มคอแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เลยเอามาโชว์ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ หากเพื่อนๆสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้นะคะ เป็นสีชมพูปูนๆนะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ สอบถามมาได้ตาม ไลน์ แอดข้างบนนี้นะคะ ที่คุณทาขึ้นไว้ให้นะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยในไลน์กันได้นะคะ วันนี้พี่มณฑาต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สั่นกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องของเรานะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ